แฟนกั้งนะคะที่คบกันมาห้าปีแล้วนั่นก็คือเบอร์ สามค่ะสามค่ะสามค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อภาวินใจมั่นนะครับชื่อแมนครับปัจจุบันก็เป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นแดนเซอร์แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยครับ
เจอกันได้ไงคะเมื่อห้าปีที่แล้ว
ก็ ก่อนที่ผมจะเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมครับผมเต้น cover dance ไงครับแล้วก็มีเพื่อนอยู่ในวงการเยอะครับแล้วผมก็ปัด ไอ จี จริงๆครับแล้วก็เจอเจอกั้งครับแล้วก็ตาม contact ไปอะไรเงี้ย
เป็นรูปที่เขากำลังยิ้มอยู่เหรอ
เหมือนเต้นกับ ซี ดีอะครับเต้นเพลงใช่ครับเป็นเป็นกรุ๊ปของเขาอะครับแล้วผมก็ ดูวิดีโอนั้นแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขายิ้มสวยครับผมก็เลย add ไปก็รัวจริงๆครับแล้วจนเขาแบบไลค์กลับแล้วก็มีการพูดคุยกันมา ใน ไอ จี แหละครับแล้วก็มีการขอไลน์แล้วก็คุยกันมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็
นัดเจอ
ใช่ครับแล้วก็ขับรถไปเที่ยวทริปแรกที่สัตหีบครับ
อ๋อคือเจอครั้งแรกไปต่างจังหวัดเลย
ไม่ใช่ครับคือเจอในกรุงเทพก่อนใช่ครับแล้วก็
อ๋อแต่ทริปแรกไปสัตหีบ
ไปขอเป็นแฟนที่สัตหีบ
ใช่คือแบบเขามีอีเวนท์ที่พัทยาพอดีผมก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวขับรถให้ แล้วก็แบบชวนไปเที่ยวที่สัตหีบเลยเพราะว่ามันใกล้ๆนะครับแล้วก็ขอเป็นแฟนบนรถใช่ครับ
อยากโดนคุณแมนลวนไลไอจีบ้างจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอให้เขามีปุ่ม dislike ก่อน
คุณก้างฮะเขาบอกว่าเขาขอคุณปุ๊บแล้วคุณนั่งคิดอยู่พักหนึ่งใช่ไหม
เหมือนตอนนั้นจิตยังไม่ค่อยปกติค่ะหมายถึงว่าเราเพิ่งเลิกคุยกับอีกคนหนึ่งใช่แล้วเราก็แบบเออจริงๆคบเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเงี้ยแบบเขาก็ดูเป็นคนดีเราก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาวะลองคบกันดูอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องยอมรับนะว่าทั้งคู่สวยหล่อทั้งคู่เลยมีคนเข้ามาหาแล้วมีความแบบหึงหวงอะไรกันบ้างไหมมีไหม
จริงๆช่วงช่วงแรกก็มีค่ะหมายถึงว่าต่างคนต่างทำกว่าจะปรับตัวกันมาได้อะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เวลานาน
คือก้างก็ยังมีคนอื่นด้วย
ใช่ช่วงแรกๆคือต่างคนต่างมีทำกันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมา
สุดท้ายมาจูนกันได้ตรงไหนคะ
ก็คือเอาทั้งหมดมาอยู่บ้านเดียวกันก็คือเอาทั้งหมดมาอยู่บ้านเดียวกัน
อย่า
ไม่ใช่เรา
อย่าเอานิสัยตัวเองมาเผยแพร่
ก็ต่างคนต่างเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นค่ะคือกั้งอย่างเงี้ยก็เริ่มทำงานมากขึ้นแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราอยากหาตังค์ได้เยอะขึ้นแล้วก็สร้างอนาคตด้วยกัน
ใช่ครับ
เราก็เลยไม่ค่อยมีวอกแวกเท่าไหร่ละค่ะ
ได้ข่าวว่าเวลาคุณก็ไม่ตรงกันเหรอ
ใช่
เป็นยังไงคะ
ก็มีช่วงนึงผมจะทำงานตอนกลางวันใช่ไหมครับกั้งเนี่ยมันจะมีแบบว่ามีบางทีมีอีเวนต์กลางคืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะ
เหมือนเจอกันอีกทีตอนตอนนอนอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นคนที่ยอมนอนดึก
เพื่อรอเขา
ใช่รอไปรับ
ดึกคือกี่โมง
ก็ตีสองครับ
โอ้
ตีสองไปรับ
แล้วแบบบางทีก็ตื่นทำงานเช้าแปดโมงอะไรเงี้ยคือเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ จนจนเกือบถึงทุกวันนี้เลยอะแบบว่า สี่ห้า ปีเลย จนร่างกายผมชินไปแล้วแบบกับการนอนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ทุกวันนี้คุณก็ยัง
รอ
รอรับเขาตอนตีสองอยู่
ใช่แบบบางทีก็รอแบบว่าบางทีผมอาจจะอยู่ห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเขายังไม่เสร็จงานผมก็ขับรถไปรับ
แล้วมีไหมบีออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็รีบกลับมาตอนรับไม่ทันมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีไหมว่าเราไปนั่งรออีกร้านหนึ่งก่อนอะไรเงี้ย
ไม่มีครับแต่ว่าถ้าถ้าไปเนี่ยก็คือไปไปกับเพื่อนที่เขารู้จักด้วยก็จะบอกว่า รอกับเพื่อนคนนี้นะอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เป็นแดนเซอร์เนี่ยปกติเขาจะแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่เนาะแบบว่าโป๊ะๆหน่อยเนี่ยคุณมีปัญหาตรงตรงนี้ไหมครับคุณแมน
ไม่ผมไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปจีบเขาเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
โอ้เซ็กซี่มาก
ใช่
รูปที่เราไปดูอะไรก็คือเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
ก็ใช่ด้วยครับใช่ครับ
อยากให้ผู้ชายทุกคนบนโลกคิดแบบนี้
ไม่ฉันอยากให้ทุกคนมีความคิดแบบนี้ว่าทุกงานที่เป็นอาชีพสุจริตเป็นอาชีพที่มีคุณค่าหมดไม่อยากให้มาตัดสินไม่อยากให้มาอะไรอย่างนี้กัน
ไม่อยากให้มาจัดกันภายนอก
เอางี้ทั้งคู่เป็นแดนเซอร์ทั้งคู่วันนี้เขาจะมาโชว์นะฮะซึ่งโชว์ในวันนี้ก็คือพิเศษจริงๆเป็นเพลงพรหมจรรย์เป็นเพลงพรหมจรรย์
โอ้โห
ไม่ฉันจะเฉลยว่าคุณแมนเคยไปช่วยเต้นให้ฉันใน เอ็ม วี พรหมจรรย์
จริงเหรอ โอ้โห ไม่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตไหมหรือว่ายังไง
มงคลในชีวิตเราโอเคถ้าพร้อมแล้วค่ะ music มา
I can feel the tension. Now the power is up in your space, love and affection. I got nothing on me, and it's not when you're kissing my neck, grabbing my leg, pushing me backwards into your bed. Baby, you
สวยว่ะสวยมากสวยมากสวยที่สุดเลิศคนมันเลิศ
สุดยอดสุดยอด
แต่ชอบคุณก้างอะอยากเอาแมนออกแล้วไปเป็นคุณแมนแทนน่ะ
ทำไมเอาตัวเซ็กซี่เนาะ
เซ็กซี่เนาะ
สวยมาก
แล้วโฟกัส
สวยมาก body สวยมากๆเลยอ่ะอ่ะคบกันมาห้าปีแล้วสองคนนี้นะคะ plan อนาคตกันไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับปีนี้นะคะตัวกั้งก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองครับแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็ของผมก็จริงๆอ่ะเรื่องแต่งงานอ่ะได้บอกพ่อแม่เขาแล้วว่าก็แบบรอพร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบค่อยแต่งใช่ครับ
สร้างความมั่นคงก่อนเนาะมีบ้าน
ใช่ครับอยากให้มั่นคงแบบสมมติถ้ามีครอบครัวจริงไม่อยากให้แบบ ลำบากประมาณนั้นครับ
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างคะ
ก็ขอบคุณนะครับที่
มองเขาที่มองก้าก้าเขามองไป
ก็ขอบขอบคุณที่ support มาตลอดครับไม่ว่าจะ ตอนลำบากหรือว่ามีความสุขครับก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยจริงๆ
ก็ขอบคุณพี่แมนที่รับในตัวกั้งได้ทุกอย่างเลยไม่ว่ากั้งจะเป็นข้อเสียอะไรพี่แมนแทบจะไม่เคยขอให้กั้งปรับเลย มีแต่พี่แมนที่ปรับเข้ามาหากั้งกั้งก็จะพยายาม ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะอยู่ตรงกลางได้อย่างมีความสุข
อ่ะฝากสตูดิโอคุณหน่อยสิ
อยากมีแฟน
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากเรียนเต้นไม่ว่าจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานนะคะก็เรียนเชิญที่ Mini Size Dance Studio นะคะพวกเรามีครูที่แบบได้มาตรฐานแล้วก็เก่งหลากหลายสไตล์เลยแล้วก็มีห้องซ้อมให้เช่าด้วยค่ะ
โรงเรียนสอนเต้นอยู่ที่ไหนครับกั้งครับ
อยู่ที่เดอะสตรีทรัชดา
โอเค
ชั้นสอง
ไปเดี๋ยวไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
เออเดี๋ยวไปด้วยค่ะ
เออไปด้วยอยากไปเรียน
หนูจะไปเรียนกับคุณกั้ง
ฉันจะไปเรียนกับคุณกั้งแล้วเข้าบ้านคุณกั้ง ขอบคุณกั้งและแมนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี